เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ นี่เราก็ถึงโรงแรมแล้วนะครับ
จะทำทำยี่อะไรแบบนี้วะเนี่ย
อืมไหนด้วยนะครับไหนรีวิวโรงแรมหน่อยครับ ห้องน้ำมีที่เปิดหน้าต่างออกมา ดูว่าสามารถที่จะคุยกันได้ไหมตอนขี้
อ๋อ
อ่า นี่เรา
อ๋อนี่ เขามีที่ล็อกเอาใช่เหี้ย
เราอยู่ที่โรงแรมอะไรนะ เอานางวิลล่า
เอ่ออ่าวนางวิลล่า
รีสอร์ท
อ่าวนางวิลล่าคาเฟ่
<laughs> อยู่แถวแยกพระรามเก้า อ่า มีสิ่งอำนวยความสะดวก มีตู้เย็นไหม
มีดิน่ะระดับนี้
แน่ใจ
ตัง
เมื่อวานยังไม่มีเลย
เอ่อนู่นไง
ไหนอ่ะ ไม่มีตู้เย็นเหมือนกันนะครับเมื่อวานที่ บูมังกี้ก็ไม่มี
เฮ้ยมีนี่ไงทางเนี้ยมีอยู่แล้วไอ้ห่า
เออที่นี่มีเว้ย
วิลล่าเขาขนาดนี้
ที่นี่มีไหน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 
อ่านี่
อ๋อ
นี่ อ่าตู้เย็นนะโอเค
โอเค เมื่อวานที่บูมังกี้ไม่มีนะ
นี่ตู้เสื้อผ้านี่ไมโครเวฟไมโครเวฟ
<laughs> ไม่มีเขาเวลอยู่ในตู้เสื้อผ้า
อ่าไมโครเวฟ
ซื้ออะไรนะพิซซ่า
เออ
มาอุ่นในนี้ได้
ไฟชงไฟฉายนี่กระเป๋ากระเป๋าอ่ะนะเวลาแบบ
อ่า
เอาไว้เอาไว้ทำอะไรนะเรารีวิวรีวิว
อ่าอ่า เราจะขโมยอะไรกลับบ้านก็ เอาใส่เป๋านี้แหละเขาจะได้เห็น
เร็วๆวะ อ๋อนี่เป็นเอามาขาย
อ๋อ
ไม่ช่างแม่งเหรอ
<laughs>
ไอ้มีชุดมีชุดด้วยชุดชุดชุดนะนี่นี่
อ่า
อ๋อรองเท้าแตะโอ้เทเจอร์
ที่ที่บูมเมื่อกี้มีอะไรบ้าง
ไม่มีเฮียอะไรเลยแล้วแม่งก็ไม่มีอะไรที่แบบอะไรนะ
ไม่มีอะไรสมดุลเลย
ไม่มีอะไรเฮีย
ที่ปรับน้ำอุ่นที่อะไรก็เมื่อวานลืมรีวิวบูมมังกี้
เออ เออ โอเค
อ่ามาดูห้องน้ำนิดนึง เป็นไงบ้าง โถคงโถขี้
นะเฟี้ยวฟ้าว
อืม
นี้คือ
ที่
พาเช็ดตีน
อืมใช่
อ่า นี่นี่เช็ดตีนนี่ โดยรวมแล้วโอ้โหนี่ระเบียงระเบียงโอ้โหระเบียง
มาดูด้านนอกกันบ้างนะครับ มีสระว่ายน้ำ
อ่า ดูฝรั่งอาบน้ำโอ้โหยังไงล่ะ
แล้วก็จัดการ เหนียวเอาข้างบน
โอ้มีที่เขี่ยบุหรี่สามารถสูบบุหรี่ได้
อ่าเอ้ยอันนี้เพื่อนร่วมห้องนะครับเราสามารถปีนเข้าไปได้
ยอด ห้องดีนะ อ่า
ไป ขิงดากมัน
เฮ้ยตั้ม แอร์มันเย็นแหละนี่ไง มายืนตรงนี้แม่ง
ถ้าเป็นนวดนวดหลังสบายเลย
สวัสดีครับ อันนี้ พบกับ มานวยฮะมานวย
มันโคตร
<laughs> มานวยหัวโคตรนะฮะจะมารีวิว โรงแรม โรงแรมอ่าวนาง อ่าวนางวิลล่าคาเฟ่นะฮะ เอาดีๆเลยอ่าวนางวิลล่ารีสอร์ท
อ่าวนางวิลล่าคาเฟ่เอ้ยอ่าวนางวิลล่ารีสอร์ทใช่ใช่แอนสปา
ใช่
จุกกู้
<laughs> ใช่ เต็มเต็มอ่าวนางวิลล่ารีสอร์ท แอนด์สปาแอนด์ <laughs> อ่าเราเริ่มสมมุติว่าเราเริ่มเดินเข้ามาจากตรงนี้เลยนะ เสียบกั๊ก จึ๊ก อันนี้ห้องน้ำ ห้องน้ำจะอยู่ซ้ายมือดูรวมๆแล้วดีอ่ะ ดีนะนี่เราจะเดินทางกลับแล้วขอรีวิวหน่อย นี่โอ้โห ข้าวของเครื่องใช้ คือแบบ original อ่ะเก้าสิบอ่ะ
ตัวลงตัว
อืม original เก้าสิบอ่ะใส่ใจทุกรายละเอียดมีแก้วเอาไว้บ้วนปาก มี อันนี้ ของใช้อะไรกระจุกกระจิกผ้าอะไรนะหมวกคลุมผม cotton bud คือไม่ใช้หรอก แต่เขามีอ่ะคือของที่ไม่ได้ใช้แต่มี เออ ไม่เหมือนที่บูมังกี้แม่ง
ของมีก็ไม่ได้ใช้
<laughs> มีแม่งไม่จำเป็นไอ้เหี้ยมึงจะมีไว้ทำไมเออ อ่านี่ที่นอนก็มีสองเตียง
ต้องฝากแล้วกูปิด
นี่นี่เนี่ยรีวิวนี่กำลังรีวิวอยู่
ปิดกระเป๋า
นี่จานจานก๊อฟจานก๊อฟทาครีมกันแดดเดี๋ยวเขาจะดำ ลืมอะไรไหม
ลืม
ลืมเดี๋ยวขับออกไปแล้ว <laughs> ไม่มีลืมนะ
บอกไว้ก่อน
อ่าโอเค
ฝากเซเบ้ก่อนแล้วแบบกูปิดแพ็คกระเป๋าหมดแล้วอ่ะ
ได้ได้เนี่ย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  มีตู้เย็น ตู้เสื้อผ้า นะ
ไมโครเวฟ
<laughs> เออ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  เดี๋ยวมีไมโครเวฟด้วยนี่ไมโครเวฟ เออ นี่แม่ง
แกงได้
อันนี้คือแบบ เฟี้ยวอ่ะมีมี มีเสื้อคลุมด้วยมีเสื้อคลุมให้ลงเดินลงไปอาบน้ำ
ได้ใช้ไหม
เออแต่มันเตรียมพร้อมนี่มีร่มนี่ยังไม่พอมีรองเท้าให้ใส่อีกต่างหากรองเท้าแตะเนี่ยดูดิ
เอากลับบ้านได้ไหม
อืมเอาโดนปราบอ่ะ
คู่ละสองร้อย
นี่ ไดร์เป่าผม
มีอะไรแต่ผมด้วยเหรอทำไม
นี่ไงมันอยู่ในเก๊ะนั่นงาไม่รู้
ของมีไม่ได้ใช้เหมือนพวกพี่อ่ะของใช้ก็ไม่มันควรต้องมี
อืม นี่
เป๋าหน่อย
เห็นไหมกระจงกระจก โต๊ะเครื่องแป้ง นี่นี่นี่แม่ง มีไฟมีไฟตรงนี้ด้วยนะนี่นี่นี่เปิด จึ๊กนะไว้ส่องอ่านหนังสือไม่รบกวน
จ้า เดี๋ยวมีจ้า
<laughs> ไม่รบกวนเพื่อน อ่าเราเราก็เริ่ม เราก็เริ่มออกมา ที่ระเบียงนี่นะมีระเบียงเป็นจุดชมวิวสระ ปึ๊บ อันนี้เศษซากเศษซากรีเจนซี่ ที่กินไว้เมื่อคืนดีนะไม่มีขวดเบียร์ขวดโซดา พะโดน
ปากหลามปากหลาม
พะโดนเออ <laughs> อ่านี่หูวิววันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสฮะเดี๋ยวเราจะเดินทางกัน น่าจะไม่โดนฝน มั้ง นี่สระน้ำ สระน้ำที่ถ่ายในวันหน้ากันเมื่อวานนะ เอ้ยถ่ายในว่าไมล์กันเมื่อวาน
เดี๋ยวพี่คิดหน่อยนะก๊อฟ มันห้าสิบโลไปกลับมันจะ
เอ อ
หนักไปอ่ะ ไอ้เครื่อง
ครับ
ไกลอะไรเงี้ยใช้คนละทาง
มีราวตากผ้า แอร์ก็เย็น ที่สำคัญเลยคือแอร์เย็น หมอนไม่ไม่สูงจนนอนปวดคอเหมือนมังคีบูมังคี ที่นอนก็ไม่ยวบย้วยเด้งดึงดังไร้สาระ <laughs> ทุกอย่างมีช่องลับหมดนี่นี่ได้ป่ะผมอยู่ในนี้ นะ นี่มีที่เก็บรองเท้าด้วยอ่ะคิดดูสิ นี่ นะ <laughs> มันจะดีนะนะ
เราแล้วใช้ได้
อืมใช้ได้ดีเลยสิ
ให้ให้กี่แต่กี่คะแนนครับ
ก็
กี่ดาวกี่ดาว
สี่สี่จุดสอง
เต็ม
เต็มห้าเต็มห้าสี่จุดสองเต็มห้า
สิบห้า เต็มห้า เมื่อวาน